We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี ก็เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับการคลายมาตรการล็อกดาวน์ ในประเทศไทยเนี่ยก็ คลายล็อกดาวน์เนี่ยทำไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของ การที่คนสามารถไปสวนสาธารณะออกกำลังกายได้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการ งงๆนิดหนึ่งนะคะว่าเวลาวิ่งเนี่ยต้องใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากอย่างไรนะคะซึ่งถ้าเกิดมองแบบความปลอดภัยสุดขั้วเลยเนี่ยคุณหมอบาง เขาเรียกว่าบางกลุ่มนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยแต่หลายคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่สะดวกเวลาวิ่งแล้วก็อาจจะขาดออกซิเจนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ก็ มีการแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดวิ่งก็ขอให้ระมัดระวัง การวิ่งสาธารณะในที่สาธารณะเนี่ยต้องห่างๆกันไว้นะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการคลายล็อกในประเทศไทยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีแล้วนะคะถนนหนทางก็ดู หนาแน่นมากขึ้นนี่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกนี่ก็เหมือนวันศุกร์ปกติเลยนะคะเราอัดรายการนี้วันศุกร์ก็ไม่เท่าเดิมแต่ว่ารถก็หนาแน่นขึ้นแล้วเราเริ่มเห็น กรุงเทพแล้วก็อีกหลายๆที่เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิม แล้วก็น่าจะไม่เหมือนเดิมอีกนานก็คือคนก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะจะไปตลาดสดจะไปอะไรเนี่ยก็จะมีรปภ.ยืนคอยคัดกรองวัดไข้ แล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัยก่อนจะเข้าไปก็ถือว่าเป็น new normal ที่เราทำกัน แล้วก็ทราบมาว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็จะมีการคลาย หรือว่าผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์อีก step ที่2นะคะอันนี้ก็จะข้ามไปถึงศูนย์การค้า ซึ่งก็ยังถกเถียงกันอยู่นะคะว่า คนที่เข้าไปเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ของตัวเองเนี่ยกี่ตารางเมตร นะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยใครจะไปห้างก็ไปได้จะเข้ามากี่คนก็เข้าได้แต่ว่าต่อไปเนี่ยหลังจากที่เรามีโควิดแล้วก็ยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันเนี่ยเขาจะต้องมีการคำนวณนะคะว่าห้างหนึ่งห้างสมมติว่ามีความกว้าง 1,000 ตารางเมตร แล้วถ้า1คนต้องใช้20ตารางเมตรแต่ละครั้งจะเข้าได้กี่คนอันนี้ อีกไม่นานเนี่ยทาง ศูนย์สบช.เนี่ยนะก็คงจะออกมาแถลงให้ได้รู้กันนะคะว่าถ้าเกิดเปิดห้างแล้วเนี่ยเราจะต้อง ทำตัวกันยังไงนะคะไปห้างก็ไปตามปกติไม่ได้แล้วก็ทราบว่าจะมีการเปิดหรือว่าคลายล็อกอีกหลายๆอย่างด้วยกันรวมถึงโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะโรงภาพยนตร์เนี่ยทราบข่าวมาแว่วๆว่าก็อาจจะมีการเปิดในวันที่เราพูดอยู่เนี่ยยังไม่เปิดแต่ว่าเมื่อกี้ได้ข่าวมานะคะบอกว่าอาจจะมีการคลายล็อก เรื่องของโรงภาพยนตร์นะแต่ว่าก็จะมีมาตรการว่าจะต้องนั่งเว้นที่เว้นอะไรกันเท่าไหร่ก็ถือว่าเริ่มที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ ตามปกติมากขึ้นนะคะแต่คงไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะที่ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้อง ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะแล้วก็การจะให้ อยู่ที่บ้าน นั่งทำงานจากบ้านอย่างเดียวเนี่ยมันก็ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ทำไม่ได้เพราะนั้น เราก็ต้องอยู่กับโรคนี้ต่อไปแต่ว่าจะ ทำตัวแล้วก็ระมัดระวังตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อหรือว่าติดโรค เพราะว่าที่กลัวกันก็คือการ ระบาดรอบที่2หรือที่เขาเรียกว่า second wave นะคะเราถือว่าตอนนี้เกือบทุกประเทศเนี่ยผ่านรอบแรกไปแล้วนะคะแล้วก็มาตรการที่เกือบทุกประเทศใช้ก็คือใช้ค้อนทุบนะทุบให้มันลง ทุบเสร็จแล้วเราก็อยู่ในช่วงของการเต้นรำนะคะ dancing นะคะแต่ว่าถ้ามันขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็ต้องทุบอีกวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงประเทศหนึ่งนะคะซึ่ง ในช่วงของเวฟแรกหรือว่าระลอกแรกเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะเป็น gold standard ของโลกเลยก็คือเกาหลีใต้นะคะแต่ว่าวันนี้มีข่าวมานะคะบอกว่า มันจะ มีวี่แววจะเข้ารอบที่2หรือเปล่านะคะเพราะว่ามีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด14รายหลังจากที่ไม่เจอมาหลายวันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็กำลังกลัวว่าอันนี้จะเป็นคลัสเตอร์อันใหม่นะคะแล้วก็ จะไปดูด้วยนะคะว่าในแต่ละประเทศเนี่ยที่เขากำลังจะเริ่มคลายเนี่ยมันมีประเทศไหนบ้างที่มันมีวี่แววของรอบที่2เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำกันยังไงโดยเฉพาะที่เมืองจีนนะคะแต่ว่าดูเกาหลีใต้ก่อนแล้วกันนะคะ เกาหลีใต้จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศนะคะที่ไม่ใช้มาตรการล็อกดาวน์นะคะ เกาหลีใต้ช่วงที่มีการระบาดใหม่ๆเนี่ยเขา react เร็วมากนะคะวิธีการตอนนั้นก็คือใช้วิธีการตรวจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดย ทางรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยได้ร่วมกับสตาร์ทอัพหลายแห่งด้วยกันเพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเนี่ยเอาข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์จีนถอดรหัส พันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ขึ้นเว็บไซต์เนี่ยใครเอาไปใช้อะไรก็ได้เนี่ยเขารีบเอามาแล้วก็มาพัฒนาเครื่องตรวจวัดของตัวเองเลยทำให้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการสุ่มตรวจแล้วก็ตรวจเยอะที่สุดพอตรวจเยอะเนี่ยมันก็สามารถที่จะคัดกรองได้เยอะรู้เยอะนะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการติดตามผู้ที่ติดเชื้อนะคะก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็WHO ก็บอกนะคะว่าการทำของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับประเทศอื่นๆนะคะในขณะเดียวกันที่ทำไปเนี่ยเขาก็ไม่ล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์แปลว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย มันยังดำเนินต่อไปได้มากกว่าหลายๆประเทศรวมถึงประเทศในยุโรปประเทศไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงที่เกาหลีใต้ รับมือเนี่ยมันมีเครื่องมือ2อย่างที่สำคัญก็คือนโยบาย แล้วก็นวัตกรรมที่เขาเอามาใช้นะเพราะว่าเป็นประเทศที่ มีความก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีมากนะคะ แม้กระทั่งในช่วงจำได้ว่าช่วงที่ระบาดเนี่ยเกาหลีใต้มีการเลือกตั้งการเลือกตั้งยังเกิดขึ้นได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีวิธีการในการจัดการนะคะสิ่งที่เกาหลีใต้ทำได้ดีในช่วงนั้นเนี่ยก็คือความพยายามในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการให้กับประชาชนข้อมูลในการติดตามผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็วิธีการจัดการนะคะตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว แต่ละประเทศเนี่ยมีวิธีการคืออย่าง WHO เขาจะมีเหมือนกับข้อมูลมีไกด์ไลน์มาให้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าการรับมือกับระบาดระลอกแรกเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยงัด เขาเรียกงัด สูตรตัวเองมาใช้นะคะอย่างสวีเดนที่คุยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็มีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเขียนเข้ามาเยอะมากก็ขอบพระคุณมากนะคะก็ มีความเห็นที่หลากหลายนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยดิฉันก็เอาข้อมูลจาก หนังสือพิมพ์ แล้วก็รายการต่างๆที่เขาทำเรื่องนี้มาดูกันนะคะอาจจะมีความไม่รอบด้านบ้างตกหล่นไปบ้างหรือบางทีก็อาจจะเป็นข้อสังเกตของดิฉันบ้างก็ต้อง บอกท่านผู้ฟังก่อนนะคะว่าเราสามารถที่จะมาเติมเต็มกันได้นะคะใครที่อยู่ที่นั่นแล้วมีประสบการณ์ตรงเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้ทั้งหมดแต่ว่า อย่างที่บอกเนี่ย แต่ละประเทศก็งัดสูตรตัวเองขึ้นมานะคะแล้วสูตรเกาหลีใต้เนี่ยมันก็มีความเฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะคะ เขาใช้นโยบายที่มีความสร้างสรรค์มีทั้งนวัตกรรมผสมผสานเข้ากับนโยบายจัดการโรคระบาดที่มีอยู่เดิมและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกเอเชียทำได้ดีเนี่ยเพราะว่ารวมถึงไต้หวันด้วยเนี่ยเพราะว่าเคยสู้กับโรคอื่นๆมาก่อนอย่างเช่นซาร์สนะคะ เวียดนามก็เป็นหนึ่งประเทศที่ทำได้ดีไต้หวันนะคะเกาหลีใต้เพราะพวกนี้ประเทศเหล่านี้รวมถึงไทยด้วยเคยเจอกับโรคระบาดมาก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนกโรคซาร์สอะไรพวกนี้ยุโรปเขาไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะคะ ก็เกาหลีใต้อย่างที่บอกเนี่ยนวัตกรรมก็คือการโหลดแอปพลิเคชันเพื่อที่จะวินิจฉัยโรคของตัวเองตลอดระยะเวลา 14 วันหลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศแล้วก็จำได้ว่ามีการตั้ง จุดที่เรียกว่า Live Treatment Center สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยนะคะเพราะว่าการคัดแยกผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยกับผู้ป่วยหนักออกจากกันเนี่ยจะช่วยไม่ให้โรงพยาบาลรับภาระหนักเกินไปไม่ใช่เป็นอะไรนิดหน่อยก็ไปเพราะนั้นเกาหลีใต้เขามีแบบมีขั้นมีตอนในการปฏิบัตินะคะซึ่งก็อย่างที่บอกเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็จำได้ว่าเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศแรกๆที่ทำระบบ drive thru testing นะคะซึ่ง หลังๆบ้านเราก็มีนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งเนี่ย ก็มีบริการแบบนี้นะคะซึ่งก็สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะทำให้คนที่สงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามากเกินไปหรือว่ามีความเสี่ยงกับการที่ต้องเดินเข้าไปโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลก็เสี่ยงจะติดเชื้อนะคะ แล้วก็การทำแบบนี้เองนะคะคือการรับมือทั้งการใช้นวัตกรรมใช้ข้อมูลใช้ ทุกๆอย่างที่มีอยู่ที่เป็นจุดแข็งของเกาหลีใต้เนี่ยก็เลยทำให้รัฐบาลได้รับเสียงชื่นชมนะคะแล้วก็ approval rating หรือว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดีก็พุ่งสูงขึ้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเกาหลีใต้พอเขาผ่านเวฟแรกไปเนี่ยโดยที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้สะดุดมากนักนะคะเพราะว่าเกาหลีใต้เขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามหาตรงกลางให้เจอนะคะ balance หรือว่าสร้างสมดุลให้ได้ระหว่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือว่ากับการควบคุมโรคระบาดนะคะกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ยังต่อไปได้ควบคุมโรคระบาดก็ไม่ให้มันระเบิดเถิดเทิงจนเกินไปนะคะจริงๆแล้วหลักการหรือว่าแนวคิดเนี่ยคล้ายๆของสวีเดนอยู่เหมือนกันนะคะต้องหาจุดตรงกลางให้เจอนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่เกาหลีใต้ทำอย่างนี้เนี่ยแนวคิดก็คือว่า เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ว่าการพัฒนาวัคซีนเนี่ยอาจจะยังไม่สำเร็จในเร็ววันนะคะเพราะฉะนั้น การ total lockdown เนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่คุ้มนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คืออย่างที่บอกเนี่ยการหาสมดุลนะคะซึ่งสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากนโยบายของรัฐบาลอันที่1อันที่2ในส่วนประชาชนก็คือต้องปฏิบัติ ที่เราทำกันก็คือ social distancing นะคะแล้วก็วิธีการในการดูแลป้องกันตัวเองจาก การติดเชื้อนะคะทีนี้ พอทำสำเร็จแล้วเนี่ย ระลอกใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกระลอกที่2แล้วยังเพราะว่าคนติดเชื้อใหม่เนี่ยตามรายงานวันนี้นะคะ8พฤษภาคมเนี่ย สาธารณสุขเกาหลีใต้ออกมานะคะบอกว่าตอนนี้กำลังจับตามองนะคะมันเกิดที่ไหนนะคะ คนที่ไปเกาหลีใต้แล้วชอบเที่ยวเนี่ยจะรู้จักแถวอิเตวอนนะคะอิเตวอนนี่ก็เป็นย่านแบบผับบาร์คูๆชิคๆนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย คนเกาหลีใต้ ก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวแบบนี้ได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาจะมีกฎกติการักษาระยะห่างกันแต่ว่าไม่ใช่เที่ยวไม่ได้แล้วก็วัฒนธรรมของ คนที่นั่นเนี่ยก็คือวัฒนธรรมเรื่องของการ ดื่มกินนะคะซึ่งเขาจริงจังกับมันมากนะคะใครไปเกาหลีใต้ก็จะรู้นะคะแล้วก็การดื่มกินเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกเป็น bar hopping เนี่ยออกจากบาร์นึงไปบาร์นึงออกไปบาร์นึงไปบาร์นึงซึ่งตรงนี้แหละ การติดเชื้อรอบใหม่เนี่ยทำให้เขาค่อนข้างหนักใจพอสมควรนะคะเพราะว่า คาดว่าคนที่ ติดเชื้อ คนที่1เนี่ย ก่อนจะแพร่ไปให้อีก14คนรวมเป็น15คนเนี่ย นะคะ เป็นคนที่ ดื่มกินในบาร์หนึ่งแล้วก็ต่อไปอีกบาร์บาร์บาร์ต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วนะคะว่านอกเหนือจาก14คนที่ติดไปแล้วเนี่ยจะมีใครติดไปอีกนะคะดิฉันเอาข้อมูลมาจาก South China Morning Post นะคะก็เป็นเว็บไซต์เป็น สื่อของ จริงๆแล้วเป็นสื่อที่ช่วงที่ไปทำข่าวที่ฮ่องกงนี่ก็ติดตามมากนะเป็นสื่อที่รายงานในเรื่องของโควิด -19 ในภูมิภาคเอเชียกลางก็คือ จีน ไต้หวันฮ่องกงรวมถึงแถวๆบ้านเราเนี่ยได้ค่อนข้างครบแล้วก็รอบด้านพอสมควรนะคะ South China Morning Post เนี่ยเขาพูดถึงการติดเชื้อ รอบใหม่นะคะที่มันกลับมาหลังจากหายไปนานในเกาหลีใต้นะคะว่าเกิดขึ้นจากผู้ชายคนหนึ่งอายุ 29 ปีนะคะไปเที่ยวไนท์คลับ นะคะที่แถวๆอิตาวอนเนี่ย3ที่นะคะอย่างที่บอกเนี่ยวัฒนธรรมของคนเกาหลีใต้ก็คือ ดื่มตรงนี้เสร็จก็ไปต่อเขาเรียก bar hopping นะคะไปเรื่อยๆแกไปทั้งหมด3ที่นะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ potentially แนวโน้มก็คือว่า เชื้อเนี่ยมันจะไปอยู่ที่คนประมาณ 1,500 คนเขาดูจากไอ้3บาร์ที่ไปเนี่ยว่ามีคนเข้าออกมีคนที่เกี่ยวพันกับตรงนั้นเนี่ยประมาณ 1,500 คนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็ เหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นอาจจะเป็นไปได้ที่เป็นการติดเชื้อที่เกิด ไม่ได้มาจากต่างประเทศนึกออกไหมอย่างเมืองจีนเนี่ยเวลาการติดเชื้อรอบใหม่รอบที่2ที่เขาพูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเชื้อนำเข้าอันนี้ทางการจีนนะว่านะอย่างในอู่ฮั่นเนี่ยหรือว่าในเมืองอื่นๆเนี่ยเวลามีรายงานเคสใหม่หลังจากที่หายไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางเข้ามาจีนแต่อันเนี้ยเป็นคล้ายๆ local transmitter นะคะซึ่งเป็นการติด จาก ในประเทศเองซึ่งแปลว่าอะไรก็แปลว่า เป็นไปได้หรือเปล่าที่เชื้อที่มันหายไปหลายวันหรือเป็นสัปดาห์นี้มันยังไม่หายไปจริงๆนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ 1,500 คนเนี่ย เขากำลังพยายามติดตามตัวอยู่นะคะตอนนี้เทสได้ซึ่งเป็นเทสติดเชื้อเนี่ย14 คนแล้วรวมผู้ชาย 29 คนที่เป็นรายแรกเนี่ยก็คือทั้งหมด 15 คนนะคะซึ่งทางการเกาหลีใต้นะคะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทำเนี่ยก็คือพยายามติดตามแล้วก็เช็ค 1,500 คนที่ไปผับทั้ง3ผับเนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ซึ่งก็เป็นวิธีการเดียวกับที่เกาหลีใต้ทำในช่วงแรกก็คือพยายามติดตามผู้ที่มีโอกาสรับเชื้อมากที่สุดเพื่อที่จะมาคัดกรองมาตรวจแล้วก็กันออกจากคนอื่นนะคะอันนี้ก็เป็น ความคืบหน้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะต้องติดตามกันเพราะว่า 1,500 คนเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มประชากรที่ใหญ่พอสมควรนะคะแล้วก็ติดไปแล้ว14คน ซึ่ง เรียกว่าถ้าเกิดเจอมากกว่านี้เนี่ยก็เป็นไปได้อาจจะเรียกได้หรือเปล่านะคะว่าเกาหลีใต้กำลังเจอ second wave หรือว่าระลอกที่2ประเทศไทยนี่ยังอยู่เข้าใจว่ายังอยู่ในระลอกแรกนะคะเพราะว่าระลอกแรกของเราเนี่ยตัวเลขก็ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆวันนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังถือว่าระลอกที่2เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อระลอกแรกเนี่ยมันหายไปคือเป็นศูนย์จนระยะหนึ่งแล้วถ้ามันโผล่มาอีกเนี่ย officially เขาจะเรียกระลอกที่2นะคะซึ่งประเทศที่ระลอกที่2ไปแล้วเนี่ยก็คือประเทศจีนนะคะเดี๋ยวเอาข้อมูลมาจากWorld Economic Forum นะคะซึ่งเขาพูดถึงกรณีประเทศจีนนะคะว่า ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เข้าสู่การระบาดในระลอกที่2แล้วเพราะว่าหลังจากศูนย์มานานเนี่ยก็มีผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นมา World Economic Forum เนี่ยเขามีบทความอธิบายนะคะว่าแล้วเมืองจีนจัดการยังไงกับการระบาดในระลอกที่2นะคะ ถ้าเกิดมันเยอะเนี่ย จะต้องมีการปิดเมืองนะที่เขาเรียกว่าใช้ค้อนทุบอีกรอบหนึ่งหลังจากเต้นรำมาหลายหลายวันหลายสัปดาห์เนี่ยนะแต่ว่าถ้ามันไม่เยอะเนี่ยวิธีการอย่างที่เมืองจีนใช้ตอนนี้นะคะก็คือการเขาเรียก โปรโมทหรือว่าสนับสนุนสิ่งที่เรียกว่า civilized behavior civilized ก็คือเจริญความเจริญ behavior ก็คือวัฒนธรรมหรือว่าพฤติกรรมนะคะนั่นก็คือกลับมาเบสิกนั่นแหละ ล้างมือนะคะแล้วก็ใส่แมสแล้วก็ social distancing นะคะซึ่งอันนี้เป็นวิธีการหรือเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่แล้วถึงแม้จะไม่เข้าระลอกที่2ก็ตามนะคะสิ่งที่เมืองจีนทำเนี่ย ในขณะเนี้ย ก็คือ การโปรโมทนะคะโปรโมทสิ่งที่เรียกว่าอย่างที่บอกcivilized behavior นะคะแล้วก็ ในเมืองจีนมีอันหนึ่งที่ทำของเรายังไม่มีนะก็คือการปรับนะคะ ใน World Economic Forum เนี่ยบอกนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของการเดินทางและการเข้ามาทำงานในออฟฟิศปกติเมืองจีนเนี่ยมีการผ่อนคลายลงไปเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าการป้องกันระลอกที่2การจัดการกับระลอกที่3เนี่ย ผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองป่วยเนี่ยต้องใส่หน้ากากในที่สาธารณะอันนี้เมืองไทยเนี่ยเราไม่ป่วยเราก็ใส่กันซึ่งถือว่าดีมากนะคะแล้วก็อันที่เมืองจีนทำก็คือว่าใครที่ไม่ cover หรือว่าไม่ปิด จมูกปิดปาก ในขณะที่ไอหรือจามเนี่ยจะถูกปรับนะคะซึ่งเมืองจีนเนี่ยเขามีระบบ เขาเรียกติดตามพฤติกรรมของประชาชนของตัวเองค่อนข้างจะ หลากหลายรอบด้านเพราะนั้นเขาสามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมืองจีนทำนะคะก็คือ การเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายจากรัฐบาลอันเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้สำเร็จได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมนุษย์ตัวเล็กๆน้อยๆอย่างประชาชนทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเรา adopt หรือว่าเรารับพฤติกรรมหรือ ข้อปฏิบัติที่เมืองจีนเขาเรียก civilize ก็คือมีอารยะก็คือไป ไม่ไปไอไปจามใส่คนอื่นแล้วก็ต้องใส่มาสใส่อะไรในที่สาธารณะเนี่ยไอ้ second wave เนี่ยเราก็จะสามารถจัดการกับมันได้ดีระดับหนึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรใหม่นะจริงๆแล้วเพราะว่าคนที่ผ่านเวฟที่1มาแล้วเนี่ยเราย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะซึ่งเท่าที่ดูเนี่ย นอกเหนือจาก ที่ประเทศ จีนแล้วก็เกาหลีใต้ที่โผล่มาแล้วเนี่ยมีอีกที่หนึ่งที่เคยมี second wave โผล่ขึ้นมาก็คือที่ฮ่องกงแต่เขาก็จัดการได้โดยใช้มาตรการคล้ายๆกัน อีกที่หนึ่งที่น่าจับตามองซึ่งอยู่ในระยะเดียวคล้ายๆกับประเทศไทยก็คือที่ยุโรปอย่างเช่นที่เยอรมนีเนี่ยบุนเดสลีกาจะกลับมาเตะอาทิตย์หน้าแล้วเขาก็จะมีพิธีกรรมมีการตรวจเช็คว่าเขาจะต้องทำไงให้การแข่งขันกีฬาทำได้อย่างปลอดภัยหรือในอิตาลีในสเปนเองก็เริ่มมีการคลายล็อกดาวน์กันบ้างแล้วแต่ว่า คลายเนี่ยมันก็ต้องรอ second wave แต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยเท่าที่ฉันตามข่าวเนี่ยยังไม่เห็น second wave ที่มันแบบว่าบึ้มขึ้นมาเหมือนกับที่เราเคยนึกไว้ว่าเนี่ยถ้าเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเรากลับไปอ่านเนี่ยอย่าง การระบาดของโรคไข้หวัดสเปนเนี่ยตามเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าตอน second wave เนี่ย ทำให้คนตายหรือว่าเสียชีวิตมากกว่าตอน first wave นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ขอภาวนาว่าไอ้ second wave ของโควิด -19 เนี่ยมันจะไม่ไปซ้ำรอยประวัติศาสตร์เหมือนตอนที่มันเกิดไข้หวัดสเปนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว เราทำอะไรได้มากกว่านี้บ้างในฐานะประชาชนก็อาจจะทำอะไรมากไม่ได้กว่านี้แล้วนะคะแล้วก็รัฐบาลเองก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเน้นหวังว่าถ้า second wave กลับมานะคะหรือว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มคลายล็อกกันแล้วเนี่ยเราจะสามารถ บริหารจัดการมันได้ให้มีความเสียหายน้อยที่สุดนะความเสียหายอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าให้เสียหายน้อยที่สุดแล้วก็ยังรักษาสมดุลระหว่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจปากท้องประชาชนกับการรักษาชีวิตของคนไว้ได้นะคะด้วยการปฏิบัติอย่างที่เราเคยปฏิบัติมานะคะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเกาหลีใต้จะกลับมาอัปเดตให้ฟังนะคะแต่ว่าที่เอามาเล่าให้ฟังก็แค่จะเป็น เรียกว่าหัวข้อชวนคิดนะคะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็น gold standard ได้รับความสำเร็จได้รับเสียงยกย่องชื่นชมแต่ว่า กระนั้นนะฮะโอกาสในการกลับมาติดเชื้อเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แล้วมันก็สูงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ